สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มาเจอกับแอดกันหน่อยนะฮะเก็บข่าวจากสื่อนอกมาครับผมแอดเข้าไปนั่งอ่านมาคิดว่าเขาน่าจะเหงานะครับก็เลยโยงอะไรขนาดนี้นะครับเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังนะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะมาสรุปกันนะครับนะซึ่งเขาก็พูดถึง แอดไม่อยากจะพูดเลยเขาบอกว่ามีข่าวมาอีกแล้วนะครับผมเป็นข่าวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของลิซ่านะครับเป็นข่าวลืออีกแล้วนะครับนะซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ใช่คุณเฟสแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าย้อนไปหาจองกุ๊กเลยครับทุกคนอันนี้คืองงมากว่าแบบเกี่ยวอะไรกับจองกุ๊กนะครับนะเขาบอกว่าคือจองกุ๊กเนี่ยมีข่าวลือกับลิซ่าลิซ่าเนี่ยมีข่าวลือกับจองกุ๊กซึ่งแอดก็ไปนั่งอ่านว่าเหตุผลที่เขาให้เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมครับเขาบอกว่าเขาพูดถึงแหวนคู่ครับทุกคนหลายคนชี้ว่าในรูปโปรโมทของลิซ่าเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของเพลง Dream นะครับผมมีแหวนนะครับทุกคนซึ่งเขาบอกว่าพาให้นึกย้อนไปในปี 2019 นะครับที่มีภาพลิซ่ากับจองกุ๊กเนี่ยใส่แหวนเหมือนกันนะครับนะแหม่โยงกลับไปไกลจริงๆนะครับนะและอีกจุดที่เชื่อมโยงนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ต้องบอกว่าไร้สาระที่สุดเลยนะครับนะซึ่งมันไม่น่าจะเชื่อมโยงกันได้เขาบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยจับตาดูดีๆนะคุณเคนทาโร่เนี่ยจับตาดูเขาให้ดีเลยนะเพราะว่าคุณเคนทาโร่เนี่ยมีความคล้ายกับคุณจองกุ๊กมากๆเลยในบางมุมโอ้ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นการสื่อถึงสัญลักษณ์อดีตความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะครับนะแม่ดูยังไงให้เคนทาโร่คล้ายกับจองกุ๊กนะฮะแอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแอดดูแล้วเขาก็ไม่ได้คล้ายกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็ตามเถอะโยงกันเข้าไปได้ยังไงนะครับนะแล้วเขาก็บอกว่านี่นะเขาย้อนกลับไปไกลด้วยนะแต่เขาบอกว่าไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะเขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยลบโพสต์บางอันที่เกี่ยวข้องกับแหวนออกไปด้วยเอาสิเอาไปถึงขั้นนั้นนะครับนะเราก็พูดว่าเพลง Dream ของลิซ่าเนี่ยปล่อยมิวสิกวิดีโออย่างเป็นทางการในวันที่ 13 สิงหาคมตามเวลาตะวันออกของสหรัฐแฟนๆก็เลยจับตาว่ามีการสื่อถึงอดีตหรือไม่โอ้โหไปกันใหญ่นะครับนะเขาบอกว่านี่เป็นเพียงการคาดเดาของแฟนๆนะไม่มีการยืนยันจากลิซ่าและจองกุ๊กหรือว่าค่ายนะว่าทั้งสองเนี่ยกำลังคบกันหรือเคยคบกันแต่อย่างใดแล้วเขาบอกว่าข่าวแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยจริงๆในวงการนะฮะโดยเฉพาะวงการเกาหลีเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดชอบมีแฟนคลับเนี่ยไปโยงเกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆนะในรูปในโพสต์ต่างๆเพื่อเอามาสนับสนุนทฤษฎี shipping นั่นเองนะครับทุกคน ship เฉยๆนั่นแหละเขาบอกว่าแม้ว่าแหวนเนี่ยจะถูกนำมาเป็นหลักฐานนะแต่ก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นของขวัญที่ให้จากกันและกันนะครับแหมอ่านมาซะยืดยาวนะครับนี่คือโคเรียบูเจ้าเก่าอีกแล้วนะครับนะก็น่าจะช่วงนี้อาจจะไม่รู้จะเขียนข่าวอะไรถึงน้องนะครับก็เลยพูดมาขนาดนี้นะครับนะแอดจะมาสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับต้นคลิปเนี่ยอาจจะเป็นน้ำแล้วกันเนาะเพราะข่าวของเขามันก็ไม่ได้มีเนื้ออะไรนะครับนะแอดอยากพูดเรื่องความสัมพันธ์เนาะของลิซ่าสักหน่อยนะครับนะเอาเป็นว่า คือพอเป็นคนดังที่มาถึงจุดนี้แล้วจริงๆเนี่ยคือคนให้ความสนใจมากๆโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์นะครับอันนี้แอดว่ามันเกิดขึ้นกับดาราทุกๆคนที่มีชื่อเสียงนะครับอาจจะไม่ใช่เฉพาะลิซ่าคนเดียวแหละแต่ว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่แบบไวรัลตลอดไวรัลง่ายก็เลยมีคนถามอยากพูดถึงเยอะนะครับแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมีคนให้ความสนใจเยอะนะครับนะก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันหนีไม่พ้นจริงๆนะครับสำหรับศิลปินที่เขาโด่งดังแบบนี้แต่ว่าแอดคิดว่าการจะพูดถึงความสัมพันธ์ของศิลปินเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะครับทางด้านสื่อเนี่ยก็ต้องแยกแยะให้ออกเนาะถ้าจะมโนว่าแบบเห็นนั่นเห็นนี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบไปถ่ายภาพมาได้อะไรแบบนี้เนี่ยแอดว่าก็น่าจะน่าสนใจมากกว่านะครับหมายถึงว่าถ้าสมมุติเขาไปเจอน้องกับคุณเฟสไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบนี้ถ่ายภาพมาใช่ไหมแล้วก็มาเขียนเป็นข่าวเนี่ยแอดว่ามันก็ยังอาจจะมีมูลมากกว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของการที่ไปนั่งดูมิวสิกวิดีโอไปนั่งดูรูปภาพโปรโมทแล้วก็เชื่อมโยงของบางชิ้นเข้าหากันเนี่ยแอดว่ามันก็เกินไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามีคนหลายๆคนนะครับที่แอดจะพูดเรียกว่ายังไงดีวะเขาเป็นคนที่เขาชอบแบบคิดแล้วก็โยงเนาะคือเหมือนกับว่าที่เขาบอกว่าเป็นทฤษฎีการ ship นั่นเองนะครับนะเขาก็จะโยงทุกๆอย่างที่สามารถมองเห็นได้แล้วก็เอามาทำเป็นประเด็นนั่นเองนะครับแต่ว่าสื่อใหญ่อย่างโคเดบูเนี่ยแอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงหยิบประเด็น ship ขึ้นมาโดยที่มันเป็นการ ship แบบ <laughs> ship แบบไม่น่าจะ ship ได้อะไรแบบนี้นะครับนะแอดก็เลยอยากจะพูดเรื่องความสัมพันธ์นิดนึงนะครับเพราะว่าเราก็ต้องให้พื้นที่กับศิลปินเนาะเขามีความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามแต่เนี่ยก็ต้องให้พื้นที่กับเขานะครับแล้วก็ต้องในฐานะของแฟนคลับเนี่ยแอดว่าก็ต้องยินดีไปกับเขาด้วยนะครับนะอะไรประมาณนั้นที่แอดอยากจะพูดเนาะอ่ะก็เมาส์ให้ฟังกันแบบสนุกๆนะครับกับข่าว shipping นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ